ตัวเลขชี้วัดที่หลากหลายส่วนนะครับติดตามเมื่อคืนนี้ก็ประกาศออกมาจากทางสหรัฐแล้วนะครับนั่นก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคซึ่งเป็นตัวชี้วัดเงินเฟ้อนั่นเองปรากฏว่าในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับมีการรายงานตัวเลขนักวิเคราะห์มีการคาดการณ์กันไว้ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทางกระทรวงแรงงานสหรัฐก็เปิดเผยนะครับว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดเงินเฟ้อในครั้งนี้ที่ถือว่าปรับลดปรับเพิ่มขึ้นในอัตราที่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เนี่ยก็เป็นการลดทอนความร้อนแรงทางด้านเศรษฐกิจลงนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกันแบบเดือนต่อเดือนนะครับตัวเลขเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสาม นะครับซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ต่ำกว่าที่วิเคราะห์นะฮะมีการคาดการณ์ไปที่ ศูนย์จุดสี่ และก็ต่ำกว่าเดือนก่อนซึ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ส่วนใหญ่แล้วนะครับมาจากอะไรนะครับเรามาดูไส้ในกันฮะก็มาจากเรื่องของราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้นร้อยละสองนะครับจากเดือนก่อนหรือว่ากว่าร้อยละยี่สิบห้าจากปีก่อนนะครับการที่เงินเฟ้อพื้นฐานซึ่งรวมอาหารพลังงานมีความผันผวนมากนะครับตัดออกไปเนี่ยก็ถือว่าเพิ่มขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทางเจ้าหน้าที่ของเฟดนะครับก็จับตาดูเงินเฟ้ออย่างใกล้ชิดนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่เนี่ยมองตรงกันว่าการเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงในปีนี้น่าจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้นแล้วก็หลังจากนี้น่าจะขาดหายไปนะครับเนื่องจากว่าปัญหาคอขวดในห่วงโซ่อุปทานครับแล้วก็ปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบที่สำคัญเช่นเซมิคอนดักเตอร์น่าจะเริ่มทุเลาลงนั่นเองครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมย่อโลกเศรษฐกิจนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก เรายังมีคลิปวิดีโอดีๆ มากมายนะครับ รวมถึงหลายรายการสดให้คุณได้ติดตามกันครับ